เห็นแสงยิบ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 
นี่เมื่อไปจับปลาหมึกสดมาจากทะเล
ฟ้าบแน่ กระพริบกระพริบไหม มันกระพริบกระพริบกันไหมกระพริบกระพริบป่ะ
โอ เค
หมึกกระดองเฮ้ยนี่ไงนี่นี่นี่แวบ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  นี่ เนี่ย เออ อืม
มีความขาวอวบอะสดมาก
แล้วเราก็ผ่ากินเลยเหรอ นี่เออว้ายอีกแล้ว อุ้ยไม่ล้าง
ไม่ล้างดีกว่า
ทำไมมันสดล้างไม่ได้
มันสดเพราะว่า
มีอะไร
คอลลาเจน
คอลลาเจน
มันอยู่ที่
ลูกกระตามัน
ลูกกระตามันเพราะฉะนั้น
อ๋อแล้วก็กินสด
กินสดค่ะ
นี่เหรอ เออเอาเข้าปากไปเลย ไอ คอลลาเจนเปปไทด์ไดเปปไทด์ เป็นไง อืม
และแล้วก็ปิดท้ายด้วยแบบย่างนะคะ